ก็ขอเจริญพรคณะวิทยากรเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานบุคคลทั่วไป ญาติโยมที่มาในวันพระวันธรรมสวนะนี้ นะทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง นะที่เรา ได้มาสร้างความดี นะหรือบางคนมาประพฤติปฏิบัติหลายวันแล้วก็ตาม นะหรือ นะแบบโบราณสมัยก่อนก็นิยมเข้าวัด ถ้าเรามีโอกาสเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีมาก นะถ้าเบื้องต้นเช่นนะเราทำทาน นะทานคือการรู้จัก เอื้อเฟื้อ นะการให้ที่ไม่เบียดเบียน ไม่เบียดเบียนตัวเรา สำคัญที่สุด นะไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย ทำแล้วสบายใจ นะ บุญนี่คือทำแล้วสบายใจ มันได้หมดอะนะไม่ใช่เป็นเรื่องแค่เงินไม่ใช่เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอื่นก็ได้ นะช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ น้ำใจ นะ ทำแล้วมันสบายใจ เราลองทำดูทำบ่อยๆนะมันรู้สึกดีไหม นะถ้าเอามือลงได้มือลงได้ นะ เรารู้สึกดีเราก็ทำนะแต่ถ้าเรา ทำแล้ว นะ รู้สึกดูที่ใจตัวเอง ทำแล้วไม่สบายใจเบียดเบียนตัวเราเบียดเบียนคนอื่นก็ไม่ต้องทำ ถูกป่ะ <laughs> นะอันนี้อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะบางคนก็มีนะขยัน บางทีทำจนเป็นยังไงเขาเรียกศรัทธา มีความเชื่อมีศรัทธามากแต่ ศรัทธาเขาเรียกว่าไม่ประกอบด้วยความเข้าใจ นะ ไม่ได้ประกอบด้วยความจริง นะใครพูดก็เชื่อใครหลอกก็เชื่อ อาตมาถึงบอกบางทีเราทำทานยกตัวอย่าง ก็ต้องประกอบด้วยปัญญาคือศรัทธาเนี่ยปัญญาคู่กัน นะ ความเชื่อก็ต้องประกอบด้วยความจริง ในการพิจารณา ทุกอย่างเลยในการใช้ชีวิตบอก เป็นไงเงินลงทุนอย่างนี้ นะ ทำอย่างนี้เราจะได้ นะผลมาเป็นทองคำยกตัวอย่าง บางทีก็มีเป็นเรื่องของระบบนะ เราก็ลงเงินมากขึ้น บางทีกลายเป็นเงินจนเงินตัวเองหมดไปยืมญาติยืมมิตรยืม นะสามีภรรยา นะปู่ย่าตายายบางทีไปกันหมดเลย นะพอสุดท้ายบางทีอันนี้พูดองค์รวมนะไม่ได้ระบุหรือเจาะจงในยกตัวอย่าง นะอันนี้เพราะความโลภเรา นะขาดพิจารณาว่าความจริงนะ ไปเชื่อโดยความโลภ แต่ไม่ได้เราพิจารณาด้วยสติคือความจริงว่ามันจะมีธุรกิจไหนที่ เราลงทุนแล้วมันให้เงินเราได้ขนาดนั้นได้ไวและได้ทันที นะอันนี้อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง นะทั้งหมดแหละนะแล้วก็ทำถึงบอกว่าศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญา นะความเชื่อ นะต้องมาความจริง นะสัมปชัญญะรู้ตัว ถ้าโยมฝึกมันจะมีตัวเอ๊ะ ตัวฉุกคิด ตัวรั้งจิต ตัวเตือน พวกนี้ก็คือตัวสติเรา นะ มันจะเตือนขึ้นมาบอก โยมยิ่งฝึกดูกายดูใจมากๆไอ้ตัวเอ๊ะเนี่ยไอ้ตัวรั้งจิตตัวฉุกคิดตัวระลึกได้เนี่ย มันจะมาไว มันจะมาเร็ว สติแปลว่าระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัว ทางไหนตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภาษาพระเรียกอายตนะ นะอายตนะหก อายตนะภายนอกอายตนะภายใน รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ยกตัวอย่างภายในก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยเห็นหนอนนี่แปลว่าอะไรระลึกรู้แล้วสติสัมปชัญญะและสมาธิเกิดจิตตั้งมั่น นะฝึกดีๆอย่าง นะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญเราบอกว่าไง นะเห็นหนอฝึกดีๆรู้เลย สติบอก นะสติบอกว่าไงอ๋อคนนี้นิสัยยังไง นะคนนี้เข้ามามีวัตถุประสงค์ยังไงจริงใจหรือไก่กานี่วะ คนนี้จะเดินมาหานี่ยืมตังค์ นะยืมตังค์ไม่ว่าก็คือไม่ใช้คืนด้วย หลบก่อนดีกว่า นะถ้ายืมตังค์ไม่ใช้คืนยังไม่ว่ากัน นี่อย่างนี้เป็นต้องยกตัวอย่างเนาะ นะ แต่จะยกเหตุผลประกอบด้วย ว่าเพราะว่าพูดอย่างนี้เฉยๆเอ๊ะมันจะจริงไหมเจ้าค่ะ ยกเหตุผลประกอบคืออะไรคือเราฝึกสติระลึกรู้เกิดความชำนาญฝึกบ่อยๆฝึกทุกวัน ยกตัวอย่าง หมอ นะ เรียนหมอมานะเรียนจบใหม่ๆวินิจฉัยโรคเก่งไหม ไม่เก่ง นะอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวปวดปวดปวดเดี๋ยวจ่ายพาราก่อน นะจ่ายพาราก่อน ให้อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่าง แต่หมอเป็นไงนะที่จบ มาหลายสิบปีแล้วรักษาคนไข้มาเป็น นะพันพันรายเป็นหมื่นหมื่นรายหลายสิบปี โยมคิดว่าเขาฝึกบ่อยๆนะเจอเคสบ่อยๆระลึกดู นะรู้ความเป็นจริงบ่อยๆเกิดความชำนาญไหมชำนาญมากกว่าไหมมาก เห็นคนไข้ เดินมายังไม่ทันถึงตัวเลยยังไม่ทันใช้เครื่องฟังเลย มาปุ๊บเอ้านี่คุณเป็น สมมติเป็นโรคดีซ่าน สมมติ ถ้าหมอรู้ได้ไง โยมว่า ลักษณะการสังเกตในการเห็นหนออะไรเลยมาแล้วลักษณะของอาการทางกาย เป็นไง ซีดเหลืองไหม ยกตัวอย่างนี่เข้าใจยังนี่คือ สติบอกประสบการณ์ มันยังไม่ทันถึงตัวหมอหรือหมอบอกเลย นะคือสติ นะสติสัมปชัญญะความระลึกรู้ที่ฝึกไง ฝึกบ่อยๆเกิดความชำนาญเห็นหนอเห็นในกายเลยสติบอก นะประสบการณ์ชีวิต เหมือนโยมการฝึกจิต นะดูกายดูใจนะ ดูกิเลสตัวเราเองดูใจเราเองฝึกบ่อยๆสติ ระลึกรู้กำหนดเนี่ย นะ สมมติมันโกรธขึ้นมาเห็นไหมรู้ไหมเป็นไงโกรธหนอ โกรธหนอ อารมณ์โกรธมันเป็นอย่างนี้ ในขณะที่โกรธอาการทางกายเป็นไง โยมเคยสังเกตตัวเองไหมเวลาโกรธ อึดอัดไหมหายใจเป็นไงถี่ไหมหายใจแรงไหมเลือดสูบฉีดเป็นยังไงหูดำหูแดงหน้าแดงไปหมดหรือยังไงหน้านิ้วคิ้วขมวดเวลาโกรธโม นี่เข้าใจยัง เนี่ยพอเรารู้ตัวเราลึกรู้ พอเราลึกรู้บ่อยๆพอเรารู้ตัวเฮ้ยตอนนี้ ไอ้ความโกรธเนี่ยมันทำให้ ใจเราเป็นทุกข์ไหมเป็นการแสดงออกอาการทางกายดูได้ไหมตอนโกรธ ไอ้ตัวกำหนดตัวระลึกรู้เท่าทันมันเป็นตัวเข้าไปตัด นะระงับยับยั้งแล้วก็ตัดไป มันจะโกรธโกรธไม่ได้โกรธหนอมันจะเพิ่มขึ้นไปได้รู้ทันมันโกรธหนอ พอสุดท้ายกำลังสติสัมปชัญญะสมาธิปัญญามีกำลังมากกว่าเหมือนมีน้ำมากกว่าไฟ ไฟดับไหมไฟดับ ทุกข์ดับ จิตผ่องใสเกิดนี่เข้าใจอย่างนี้ หลักมันเป็นอย่างนี้ นะให้โยมเข้าใจความเป็นจริง นะแต่ถ้าโยมขาดสติไม่มีสติ โยมก็ไม่เห็นว่าตัวเอง ไอ้อารมณ์ความโกรธมันเป็นยังไง แล้วก็ไม่เห็นความจริงไม่เห็นทุกข์ของตัวเองณขณะนั้น ตอนนี้ฝนตกมันมาแล้วเราก็ตามสภาพโยมจะไปห้ามฝนได้ไหม แต่เราก็ต้องป้องกันยังไงดูแลยังไงอันนี้มันเป็นจุด นะจุดที่เราสามารถแก้ไขได้ ถูกป่ะแต่ทุกข์คือทุกข์ที่เราเอง แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นธรรมชาติ นะนี่ยกตัวอย่าง บางคนบอกว่าจะขายของจะตากผ้าฝนตกก็ไปว่าแต่เป็นไงถ้าชาวนาชาวไร่ณขณะนั้นฝนตก ชมไหมดีไหมดีจังเลยอ่ะ <laughs> นี่เข้าใจไหมเนี่ย ถ้ากลับมาดูที่ใจเราเนี่ย พอแดดออกบอกอย่าให้แดดออกพอแดดออกมากๆร้อนมากๆเป็นไงเราว่าไหม โอ้มันจะร้อนอะไรนักหนาวะนี่นั่นไม่ว่านะนี่ แต่บางทีเราต้องการแสงแดด ไปตากผ้าเป็นไงแดดแรงดีผ้าแห้งเร็วนั่น แต่ว่าอะไร นะทั้ง ความร้อนจากพระอาทิตย์นะหรือฝนตกก็แล้วแต่ เขาก็ไม่หือไม่อือด้วย เข้าใจยังเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ตามหน้าที่ของเขาไป แต่ที่โยมใช้ชีวิตข้างนอกประจำวันของจริง นะเขาเรียกเปรียบเทียบก็เหมือนถ้าสนามรบโยมก็ของจริงอยู่ข้างนอกอันนี้เรามาฝึก สนามซ้อม นะ เวลาเราฝึกเรากำลังสติสมาธิดีไหมเราคิดว่าดีแล้วเอาเยอะเจอข้างนอกเป็นไง คนนู้นบ่นคนนี้ว่าคนนู้นว่าแดกดันคนนี้เหน็บแนมกำหนดทันเปล่า นี่ดูใจเราเสียงหนอเขาด่ามาเสียแทงมาเสียงหนอตั้งสติกำหนด สิ่งที่มากระทบ เสียงกระทบหูนี่ เกิดสิ่งที่กำหนดเลย นะเสียงหนอ ถ้าโยมกำหนดทัน ไม่ลงใจโยมไม่โกรธจิตไม่ปรุงแต่ง นะแต่บางคนบอกว่าอะไร ก็ลงใจอยู่เจ้าค่ะเอาไม่เป็นไรนะลงใจโยมก็กำหนดที่ปัจจุบันตอนนี้มันลงที่ใจรู้สึกยังไง ไม่พอใจไม่พอใจหนอ เราต้องมาประพฤติปฏิบัติมาฝึกสติทำยังไงแค่นี้แหละ นะ มาดูกายดูใจเรา นะตามความเป็นจริงอะไรเกิดทางกายก็กำหนด ตรงที่เกิดอะไรเกิดทางใจเนี่ยฐานของจิตนะสำนักเราก็จะรันในตั้งจิตลิ้นปี่วางใจตรงนี้วางจิตตรงนี้ นะพอเราฝึกบ่อยๆแล้วโยมจะเห็น สิ่งที่มากระทบอายตนะหรือมันลงใจอารมณ์ที่มันเกิด ถ้าโยมเห็นเร็วเห็นไวและดับไวขึ้น โยมก็จะทุกข์น้อยลงเห็นทุกข์ตัวเองดับลงจิตก็ผ่องใสไอ้คำว่าผ่องใสตรงนี้แหละ เป็นถ้าเป็นกุศลก็มหากุศลเลย เพราะทุกข์มันดับนะจิตผ่องใสไม่มีกิเลส ละชั่วประพฤติดีจิตผ่องใสเคยได้ยินไหม นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวจิตผ่องใสตัวนี้แหละละชั่วประพฤติดีจิตผ่องใสคือตัวนี้นิพพาน นะแต่ที่เราเจอนี่เขาเรียกนิพพานชั่วขณะ แต่แค่ชั่วขณะเดียวนี่ โยมฝึกโยมเจอนี่พระพุทธเจ้าสรรเสริญเลย นะเจอเพียงครั้งช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น นะก็ไม่เสียชาติเกิดแล้ว จากน้อยก็ยาวชั่วคราวก็ยาวขึ้น ยาวขึ้นจนสุดท้ายเราหมดกิเลสก็บริสุทธิ์ตลอดเลย นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เข้าใจยังนี่ระบบ โยมจะได้เข้าใจระบบที่เราปฏิบัตินี่แหละมันเป็นอย่างนี้ นะพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ โยมออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแต่สิ่งสำคัญคือโยมต้องทำนะ บ่อยๆทำทุกวัน นะระลึกได้ตอนไหนทำตอนนั้นทำมากทำน้อยทำไป แต่ขอให้ทำได้สักเรื่อยๆนะถ้าโยมฝึกเรื่อยๆทำได้ต่อเนื่องจริงๆเดี๋ยวมันจะมีตัวระลึกรู้ระลึกได้รู้ตัว เข้ามาบ่อยๆเกิดขึ้นบ่อยๆจิตโยมคิดฟุ้งจากธรรมดาโอ้โห คิดไปครึ่งชั่วโมงแล้วกว่าจะรู้ตัวกลับมา เผลอๆคิดไปต่ออีก แต่พอโยมฝึกไปเรื่อยๆจิตคิดฟุ้งกำหนดคิดหนอคิดหนอ รู้ตัวไงรู้เท่าทันรู้เท่าทันพอความคิดหมดกำลังมันก็ดับลงแต่โยมทำไปโยมมาสังเกตนะ เฮ้จากครึ่งชั่วโมงเหลือ15นาทีอันนี้สมมุติ กำหนด100ครั้งเหลือ50ครั้งเฮ้ยมันหายไวขึ้นแต่ไม่ใช่โยมไปบังคับให้มันหายนะไม่ได้นะเครียดเลยอันนั้นไม่หายยิ่งเครียด กำหนดไปรู้ทันมันรู้เท่าทันนะตามความเป็นจริงมันหายเมื่อไหร่เมื่อนั้นนี่แหละเทคนิคคิดหนอคิดหนอ ความคิด มันดับลงไปเอง มันดีไหมดีไหมดีคำมาถามว่าดีไหมเพราะอะไรเพราะว่าทุกข์เราก็น้อยลง ที่จะเกิดจากความคิดอะ ไม่ใช่ว่าคิดไม่ได้นะไม่ได้ห้ามความคิดนะ แต่เราเวลาจิตคิดฟุ้งเราต้องรู้เท่าทัน นะเข้าใจยังไม่งั้นเดี๋ยวเวลาคิดฟุ้งเป็นไงปรุงต่อไหม ปรุงต่อคิดเรื่องนี้ปุ๊บไปปรุงนั่นแหละเฮ้ยมันจะไอ้นั่นไหมโอ้โหมโนแจ่มเลยเข้าใจไหม เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ไปไปมากลายเป็นอะไรพอปรุงแต่งเพราะความอะไรความโลภอยากได้ก็เหมือนเราเฮ้ยซื้อลอตเตอรี่ คิดคำว่าซื้อลอตเตอรี่แค่นี้เป็นไง ไปไหม เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งถูกเป็นชุด20 ล้าน50 ล้านนะเดี๋ยวจะไป ซื้อรถซื้อบ้านเข้าใจยังนี่อันนี้อธิบายอารมณ์ของจิตว่ามันปรุงแต่งแล้วมันไปต่อขนาดไหน เพราะไอ้ความโลภเราความอยากเราแล้วมันก็อุปทานไปเรื่อยไงปรุง บางคนเป็นภาพเลย ซื้อก็ไม่รู้ถูกเปล่าเราก็มโนแจ่มไปเรื่อยเลย แต่กลับมาที่ความจริงโอ้โหยังไม่ได้ซื้อเลย มโนคือคิดไปเองทางใจไปเรื่อยเปื่อยเลยทุกไปเรื่อย แต่ให้โยมฝึกสติเป็นไง พอมันเริ่มคิดปุ๊บเอ๊ะอยากจะซื้อ หวยซื้อลอตเตอรี่ นะอันนั้นแล้วแต่ความชอบ บางคนอาจจะมองไม่เอาดีกว่า ซื้อมันก็ไม่ถูก นะซื้อแล้วไม่ค่อยถูกไม่คุ้มกัน จบ เนี่ยสติมันจะไปต่อคิดหนอคิดหนออยากได้หนอโลภหนอ มันก็กลับมาปัจจุบันที่โยมจะต้องคิดฝึกมโนไปเรื่อยเปื่อยมันก็ไม่ไปแล้วเข้าใจยังเนี่ย ทุกข์ที่เกิดจากความโลภมันก็ ไม่ไปแล้วไม่ขยายต่อไงมันก็ดับลง เพราะอะไรเราระลึกได้รู้ตัวขึ้นมา เห็นเป็นรูปธรรมยังบางคนไม่เข้าใจทำไมต้องหนอบางคนไปพูดเป็นหนอเนอะหนอหนอแนแนวทำไปเล่นไปได้ นะทำไปเล่นมันก็ได้ของเล่น ถูกป่ะแต่เราทำความเป็นจริงก็ได้ของจริง คือระลึกรู้ตัว นะระลึกรู้ตัวเราสอนเทคนิคให้เลย เราระลึกรู้ตัวเนี่ย นะ ใส่ใจในอาการในอารมณ์ที่เกิด แต่ไอตัวกำหนดคำว่าหนอเนี่ยเป็นตัวช่วย นะช่วยให้เห็นสภาวะนั้นๆเช่นปวด เอาจริงๆโยมใส่ใจและลึกรู้ในอาการปวดในอันนี้ถูกต้องแล้ว แต่มันมีตัวช่วย คือตัวหนอตัวกำหนด นะช่วยทำให้เห็นอาการปวดนั้นได้ชัดขึ้น คำบริกรรมเป็นตัวช่วยใส่ใจที่อะไร เช่นปวดก็ใส่ใจในอาการปวด เอ๊ะอาการมันเป็นยังไงปวดเนาะกำหนดก็คือมันจะได้ จดช่วยจดจ่อตั้งมั่นเห็นอาการ นั้นได้ชัดเจน พออาการปวดมันบิดมันเค้นมันตึงมัน ในอาการปวดเป็นไงนี่เดี๋ยวโยมทำไปลึกๆโยมจะเห็น สิ่งที่ เขาเรียกความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ ที่โยมคิดว่าเห็นแล้วมันจะเห็นละเอียดกว่านั้นอีกเขาเรียกเห็นอะไรหรือเปล่า นะอันนี้แหละเห็นธาตุแท้ โยมเห็นธาตุแท้ตัวเองอย่าง บอกชอบเห็นธาตุแท้คนอื่นอยู่เรื่อยเลยเห็นธาตุแท้มาแล้วเห็นธาตุแท้มาแล้วเห็นจริงหรือเปล่าแล้วก็มาดูธาตุแท้ตัวเองดีกว่า มันจบเข้าใจไหมเห็นธาตุแท้ตัวเองคืออะไรธาตุดินน้ำลมไฟอย่างนี้เป็นต้น ปวดเนาะโยมทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วโยมจะเห็นธาตุแท้ปรากฏนี่ยกตัวอย่างนะที่โยมดูเนี่ยกายดูใจดูสังขารเรา มันร้อนร้อนปวดมากๆเนี่ยความร้อนเกิดขึ้นไหม มีร้อนขึ้นมาร้อนที่ครับตรงที่มันปวดร้อนทั้งตัวเลย ธาตุอะไรปรากฏ ธาตุไฟ ของดีแล้ว เห็นหนอร้อนร้อนหนอร้อนหนอเป็น เลือดลมมันวิ่งไม่ได้ เลือดลม นะโยมปฏิบัติไปเรื่อยโยมก็จะเห็นลมมันเป็นไงลมมันวิ่งยังไงวิ่งไม่ได้มันติดภายในเป็นยังไงลม เลือดก็น้ำ ให้โยมจะเห็นรู้ถึงการทำงานภายในกายเลยนะ นี่บอกคนฝึกจิตฝึกสติฝึกสมาธิดีๆหนึ่งบอกเนี่ย รู้เลยมันอะไรมันติดมันขัดมันเจ็บมันป่วยตรงไหนที่เคยโยมได้ฟังได้ยินได้อ่านมันเป็นอย่างนี้ ก็จิตเรามันรู้แหละ ปวดนอปวดนอมันเป็นยังไงการทำงานของ อวัยวะภายในถ้าเปรียบเป็นเราเห็นธาตุทำงานเป็นยังไง นะมันปวดมันขัดเลือดลมเดินไม่ได้ร่างกายมันทำงานยังไงให้เลือดลมมันเป็นปกติ เลือดลมวิ่งได้เป็นปกติของมันเนี่ยโยมจะเห็นการทำงานของเขาเลย ทำไปทำมาโยมก็เห็นอย่างนี้ นะ เห็นแต่ธาตุทำงานไปเรื่อยๆเริ่มเห็นความจริงแล้ว นะเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย สุดท้าย เขาเรียกว่าอะไรละสักกายทิฏฐิได้ นะนี่ตัวเราของเราเพราะเราไงเห็นธาตุแท้แล้วไงมันใช่ของเราไหม ไม่ใช่บังคับก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย จนสุดท้ายเรียกไงละสักกายทิฏฐิ ยึดมั่นถือมั่นตัวเราของเรา นะ เขาเรียกว่าปฏิบัติแล้วก็เนี่ยเห็นธาตุแท้ของตัวเอง นะเราก็จะถอนรูปถอนนามได้ ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส นะไม่ประมาทในศีลในพจน์นะอยู่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกนะไม่ลังเลสงสัยแล้วทำเพราะเราเห็นด้วยตัวเราเอง สามข้อแรกของสังโยชน์โยมละได้ก็โสดาบันแล้ว จิตหมายถึงว่าในทางพุทธศาสนาขั้นต้นก็เป็นอริยะขั้นต้นแล้วต้นของจิตระดับอ่อนกลางแก่ก็ไม่เกิน7ชาติไม่เกิน3ชาติและไม่เกิน1ชาติ เรื่องของอินทรีย์ อันนี้ยกตัวอย่างเนี่ยมันเป็นระบบนะมันอธิบายได้ นะแล้วที่โยมบอก ปฏิบัติไปมีถามเรื่องอย่างเช่นพระธาตุอย่างเงี้ย นะที่โยมเห็นโยมอะไรเป็นธาตุ นะถ้าคนฝึกถึงเนี่ยนะ ฝึกถึงจุดนี้แล้วว่า นะในความเชื่อคืออะไรเพราะว่าสติสมาธิมันฟอกไง เข้าใจยัง มันฟอก ยิ่งจิตมันยิ่งบริสุทธิ์ นะมันก็ยิ่งฟอกเลือดฟอกกระดูกเนี่ย นะเห็นเป็นขุ่นๆมันฟอกเป็นใสใสเป็นแก้วที่โยมเรียกพระธาตุเข้าใจยัง ให้มันเป็นอย่างนี้มันมีเหตุมีผลมัน นะแล้วเราก็ต้องดูเลยนะเดี๋ยวนี้ก็เอาอะไรมีขายตาม ตลาดพระเยอะแยะเลยพระนู่นพระธาตุนี่นะก็ต้องพิจารณานะเต็มไปหมดเลยไม่รู้พระอรหันต์รูปนั้นรูปนี้รูปขายกัน กอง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 เด้อ นะอันนั้นก็ต้องพิจารณานะ นี่เข้าใจยังศรัทธา ต้องมากับอะไร ปัญญาเชื่อความเชื่อต้องประกอบด้วยความจริง ไม่ใช่เชื่อโดยหลง นะเพราะความหลงความอยากความอะไรก็แล้วแต่นี่มันทำให้เราผิดพลาด จึง จะประกอบด้วยปัญญาเชื่อประกอบด้วยปัญญาต้องอาศัยตัวอะไร ที่เราฝึกกันเนี่ยสติสัมปชัญญะเนาะเนี่ยที่เราฝึกแล้วมันจะมีเป็นตัวช่วยให้เราพิจารณาเห็นความเป็นจริง ดังก็ประกอบกันถ้าทำไปเรื่อยๆมีผลมีอานิสงส์มาก เอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันมากๆนะแก้ไขปัญหาชีวิตได้คืออย่างนี้ นะเห็นความจริงไง สิ่งที่มากระทบเนี่ย ตามัวปิดไฟหมดเลยไม่เห็นทาง ฝึกสติอย่างนี้มันเหมือนเราเปิดไฟเอาเห็นแล้วไอ้ทางนี้เดินไป เฮ้ยตกหลุมแน่เลยไปไหมไม่ไป แต่ถ้าปิดไฟเป็นไง นะไม่รู้แล้วเห็นตรงไหนตรงไหนตามไปก่อน เดี๋ยวล้มเดี๋ยวหน้าคว่ำเดี๋ยวตกหลุมเดี๋ยวอะไร นี่คือสติมันเป็นไฟ นะส่องทางเราให้แสงสว่างกับเรา นะคราวนี้เราก็ทำเรื่อยๆอย่างที่อาตมาบอกทานศีลภาวนา นะเบื้องต้นถ้าสูงขึ้นหน่อยก็อะไร นะ ศีลสมาธิปัญญา ทุกอย่างก็ประกอบ ตามเหตุตามผล มันก็พัฒนากำลังกายวาจาใจเรามากขึ้น ให้โยมพัฒนาใจเราดีนะจิตดี วาจาดีไหม กายการแสดงออกทางกายดีไหมนี่ ความสำคัญของจิตถูกป่ะล่ะ ถ้าจิต อาตมาเชื่อเลยถ้าจิตโยมคิดดี โยมจะพูดออกไปดีไหม ก็ดีแน่นอนพอเราเห็นแล้ว นะเห็นเร็วรู้เร็วตั้งแต่สิ่งที่มากระทบ โอกาสจิตจะคิดไม่ดีก็น้อยลง นะเราก็ต้องค่อยๆฝึก นะ เพราะมันดับที่ใจแล้ววาจาไม่ดีก็ไม่ออกกายไม่ดีก็ไม่ออก นี่ลดภพชาติ นะเพราะเราสร้างความดีไปเรื่อยๆอย่างน้อยถ้าไปก็ไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลก่อน ถูกว่า เลือกทำสะสมไปเรื่อยๆนะตั้งแต่น้อยไปมากแล้วแต่ละแต่อย่างน้อยให้มันไปในทาง สุคติภูมิ นะในความเชื่อของเรา แต่ปัจจุบันดูไงบางคนบอก แล้ว คือบางคนถามนี้ ก็เชื่ออยู่นะเจ้าค่ะว่าอนาคตมีจริงแต่จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปสวรรค์ไปพรหมไป นิพพานอะไรก็แล้วแต่คือ บางคนบางท่านในเรื่องของมันอยู่ที่เรื่องของการปฏิบัติเอ๊ะแล้วมันจะไปมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะรู้ได้ยังไงเราจะไปอย่างนั้นโยมดูที่ปัจจุบันโยมเลย นี่ให้ดู นี่กลับมาดูใจเราเลย มันบอกเราได้เลย อนาคตเราจะไปไหน แต่โยมต้องค่อยๆสะสมแต่เปลี่ยนได้นะไม่ใช่บอกตอนนี้ นะ ดูตอนนี้อย่างเดียวไม่ใช่แต่ถ้ารู้สึกว่าตอนนี้ เรา ทำไม่ดีเยอะๆเฮ้ยมันจะไปไม่ดีเอ้าโยมก็เปลี่ยน เปลี่ยนปัจจุบันเพราะอนาคตเรายังอีกไกลอ่ะปุ๊บโยมก็ทำของเสียให้มันเป็นของดีเลย รีไซเคิลโกรธหนอโกรธหนอรู้เท่าทันความโกรธก็ลดแล้วความโกรธก็ดับลง เปลี่ยนอย่าง โกรธเป็นไม่โกรธแล้ว เนี่ยจิตผ่องใสโยมก็เก็บสะสมความดีไปอีกแล้ว เนี่ยแล้วสะสมไปเรื่อยๆเอ้า ใจเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เข้าใจเพราะมีสติสัมปชัญญะสมาธิเริ่มมาคุ้มครองจิตแล้ว อย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไอ้สติสัมปชัญญะเรา นะเขาเรียกธรรมมีอุปการะมาก สติสัมปชัญญะเนี่ยเขาเรียกธรรมมีอุปการะมาก นะมันก็เหมือนสมมติจิตเราเป็นลูกอะนะถ้ามีพ่อแม่มามีอุปการะกับเรามากเลยคุ้มครองเราตลอดเลยถ้าเรายิ่งมีเยอะยิ่งดี ถ้าตัวนี้ไงถ้าโยมก็ทำไปเรื่อยมันก็เปลี่ยนปรับ นะทำไปเรื่อยๆสุดท้ายเป็นไงเรา จิตใจเราเป็นยังไงคิดดีพูดดีทำดีมากขึ้นไหมอย่างเงี้ยคือคุณธรรมของจิต เขายังเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า เราดูปัจจุบันได้แล้วเราก็แต่เราสะสมไปเรื่อยๆนะ ปรับได้เปลี่ยนได้นะ มนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาจิตได้ จะไป มรรคผลนิพพานเลยก็ได้ นะหรือว่าจะไม่พัฒนาจะลงก็ได้เหมือนกัน มามืดไปมืด มามืดไปสว่าง มาสว่างไปมืดอันนี้ไม่ไหวนะมาสว่างแล้วไปมืดอีก อย่างเงี้ย มาสว่างไปสว่างเนี่ยแยกสี นะมามืดไปมืดคืออะไร เช่นเปรียบเทียบว่ามาจากเคยไป ตกอบายภูมิเปรตสัตว์นรกอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรก็ว่า แล้วเรามีโอกาสอันนั้นจะใช้มันแล้วจนเกิดมาเป็นมนุษย์ ยกตัวอย่าง แต่ว่าพอเกิดเป็นมนุษย์แล้ว นะอันนั้นมาจากมืดแต่ว่าสุดท้ายไปเหมือนเดิมไปมืดเหมือนเดิม อันนั้นจะไม่ได้สะสมความดีเท่าที่ควร เนาะ ก็อย่างที่บอกตกอบายมาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเริ่มมาสว่างแล้วแล้วก็สร้างความดีไปเรื่อยๆอย่างน้อยเป็นมนุษย์ นะหรือไปสวรรค์อะไรก็ว่ากันไป มืดไปสว่างอันนี้ดีใช้ได้ นะ มา เขาเรียกมาจากที่สว่างแล้วไปมืดคืออะไร อาจจะเคยเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไร นะ แล้วเป็นไง พอไปไม่ได้ต่อบุญเลยพอไปมืดไปตกอบายเหรอ อย่างเงี้ย ถ้า มาสว่างไปสว่างก็ว่ากันไปจะสว่างมากกว่าเดิมไหมก็แล้วแต่ เนาะอันนี้ก็อยู่ที่เรา ถ้าเราพิสูจน์ได้จากตัวปัจจุบันเรา นะโบราณก็ถึงบอกว่าอะไร นะ กายเป็นมนุษย์ นะ ใจเป็นมนุษย์ กายเป็นมนุษย์ นะใจเหมือนแบบ เหมือนตกนรกอะนะ มนุษย์นิรโยอย่างเงี้ย กายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรต มนุษย์สเปโต ไม่ได้เล่นไพ่นะ เล่นไพ่มากๆก็ไม่แน่ความโลภมากเลยสเปโตเป็นเปรตเลย นะเวลาบอกเปรตเดินดินเคยได้ยินไหมนี่ถ้าเราเข้าใจความหมายเนี่ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าเปรียบเหมือนคนนี่แหละที่บอกเปรตเดินดินคนนี่แหละแต่ว่าอะไรโลภทุกอย่างโลภมากๆหาวิธีเอาของเขาไอ้นู่นไอ้นี่นะ มนุษย์กลายเป็นมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ก็อะไร ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนศีลห้าดี นะ มนุษย์เทโว กลายเป็นมนุษย์ใจเป็นอะไรเทวดา นะศีลดีมีหิริโอตตัปปะรู้จัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำบุญทำทาน นะเขาก็จะมีลักษณะเปรียบเทียบแบบคุณสมบัติ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วก็ นะใจเนี่ย ทรงฌาน นะทรงฌานก็ปฏิบัติสมาธิอารมณ์ทรงอารมณ์ฌานได้ตลอดเนี่ย นะเข้าไปเป็นพรหมแล้วแต่พรหมชั้นไหนก็จะมีความละเอียดของฌานอรูปฌานอะไรก็ว่า มันก็จะมีในเรื่องระบบอันนี้ยกตัวอย่างเรื่องระบบให้ฟังขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม บุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่ในการงานในการเรียนการศึกษาการดำเนินชีวิตและการประพฤติปฏิบัติธรรม คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วนะขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จอนุโมทนา
สา